สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับข่าวสารทีมรัก Manchester City ที่วันนี้จะนำมาฝากกันผ่านทางช่องทาง YouTube แห่งนี้ ก่อนจะไปอัปเดตข่าวสาร แอดมินก็ขอฝากแฟนๆทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับผลการแข่งขันในนัดล่าสุดของ Manchester City นะคะ ก็บุกไปเอาชนะไบรตัน สี่ ประตูต่อหนึ่ง จากการยิงประตูของอิลกายกุนโดกัน ฟิลโฟเดนเบิ้ลสองประตู และปิดท้ายด้วยริยาดมาเลสนะคะ ส่วน Man of the Match ในเกมนี้ก็เป็นของแบร์นาโดซิลวาค่ะ ที่แม้ว่าจะไม่มีชื่อในการยิงประตูนะคะ แต่ว่าเขาคนนี้มีส่วนกับการได้ประตู และก็โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะ ทำให้ในตอนนี้ในพรีเมียร์ลีก Manchester City ของเราอยู่เป็นอันดับสองของตารางค่ะ มี ยี่สิบ คะแนน ตามหลังจ่าฝูงเชลซีอยู่ สอง คะแนนเท่านั้นนะคะ สำหรับรูปเกมในเกมที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆเรือใบสีฟ้ามีความเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะ ส่วนตัวของแอดมินก็เห็นว่าในครึ่งแรกนั้นทีมของเราเล่นได้ดีมากๆเลยค่ะ เล่นกันเป็นระบบมีเกมรุกที่น่ากลัวทำให้ในครึ่งแรกนั้นสามารถยิงได้ถึงสามประตูเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในครึ่งหลังเหมือนกับว่าทางเราจะผ่อนเกมไปหน่อยนะคะ ปล่อยให้ทีมเจ้าบ้านอย่างไบรตันได้มีโอกาสบุกมากขึ้น จนทำให้ตีไข่แตกจากลูกจุดโทษของแม็กอลิสเตอร์ ก็ถือว่าทีมเจ้าบ้านนั้นแก้เกมได้ดีทีเดียวค่ะในช่วงครึ่งหลัง ส่วนประเด็นข่าวอื่นๆก็เริ่มต้นด้วยการให้สัมภาษณ์หลังเกมของบอสเป๊ป กัวร์ดิโอลาค่ะ โดยบอสเป๊ปได้บอกว่าแฮปปี้ที่ทีมชนะและยกนิ้วให้กับไบรตันสู้สุดใจจนทำให้เรือนั้นต้องลำบากเลยทีเดียวค่ะ โดยเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกมายกย่องความใจสู้ของไบรตันที่แม้ว่าจะตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อสามในครึ่งแรก แต่ก็เดินหน้าบทเข้าใส่เรือใบสีฟ้าจนเป็นรองตลอดในช่วงครึ่งหลังแม้สุดท้ายจะพ่ายไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ก็ตามค่ะ เป๊ปก็ได้บอกว่ามันแตกต่างออกไป แต่มันเป็นเรื่องปกติ ผมรู้ว่ามันหมายถึงอะไรกับการที่มาที่นี่ พบกับทีมนี้ พบกับผู้จัดการคนนี้ และสนามแห่งนี้ และชัยชนะที่นี่ มันควรจะได้รับคำชื่นชมอย่างมากกับการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาในครึ่งหลังที่ทำให้พวกเขาเล่นกันได้ดีมากๆ มันเป็นบทเรียนที่ดีของฟุตบอลว่าต้องเล่นด้วยการมีบอล และเมื่อคุณไม่มีมันก็ทำให้คุณต้องลำบาก เพราะเขามีกระบวนการที่ดีจากการที่พวกเขาสร้างเกมมาตั้งแต่ผู้รักษาประตู พวกเขามีมากกว่าหนึ่งคนอยู่ตรงกลาง พวกเขาเคลื่อนที่ในแดนหน้า มันยากมากๆที่จะต้องเผชิญหน้ากับทีมแบบนี้ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาที กับคู่ต่อสู้อื่นๆ เกมมันคงจะจบไปนานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ซิตี้นำสามประตูต่อศูนย์ แต่กับทีมนี้ไม่เลยนะ แต่ผมมีความสุขที่ทีมสามารถเก็บสามแต้มกลับออกมาได้สำเร็จ ข่าวต่อไปนะคะ เป๊ปชมโฟเดนสารพัดประโยชน์เล่นกองหน้าและปีกก็ได้หมดเชื่อว่ายังเก่งกว่านี้ได้อีกนะคะ เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ชื่นชมความสามารถสารพัดประโยชน์ของเจ้าหนูฟิลโฟเดนที่สามารถได้ลงเล่นในหลายๆตำแหน่งในฤดูกาลนี้ พร้อมยังมีคุณสมบัติสามารถพัฒนากลายเป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้มากกว่านี้ หลังจากล่าสุดยิงสองประตูในฐานะกองหน้านะคะ บอสเป๊ปก็ได้กล่าวว่าในพื้นที่สุดท้ายเขาสามารถเล่นด้านหน้าได้ดีเขามีคุณภาพที่จะเคลื่อนที่และเล่นได้อย่างดุดันในจังหวะที่ดวลหนึ่งต่อหนึ่งและการวิ่งเติมเข้าเขตโทษเขาสามารถเล่นเป็นเบอร์เก้าตัวหลอกเล่นเป็นปีกฉีกไปยืนทางขวาหรือทางซ้ายก็ได้เขาคือนักเตะที่เป็นมิดฟิลด์ซึ่งมีเซนส์ในการยิงประตูเขายังอายุน้อยและยังมีช่องว่างให้พัฒนาและเก่งขึ้นไปอีกค่ะแล้วเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเจ้าหนูฟิลโฟเดนในเกมนี้ ข่าวต่อไปนะคะก็ไปฟังทางด้านของฟิลโฟเดนที่ได้กล่าวให้สัมภาษณ์หลังจบเกมกันบ้างนะคะซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับนะคะสนุกมากกับบทบาทกองหน้าและก็เสียดายที่อดแฮตทริกในเกมนี้ค่ะฟิลโฟเดนกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ออกมายืนยันว่าเขาสนุกกับบทบาทใหม่ที่ได้รับและตนก็พร้อมทำเสมอเพื่อทีมในเกมที่บุกถล่มไบรตันสี่ประตูต่อหนึ่งค่ะโดยเจ้าตัวนั้นทำประตูไปได้สองประตูและหนึ่งแอสซิสต์แต่ก็ยอมรับว่าแอบเสียดายอยู่ไม่น้อยเลยที่อดทำแฮตทริกเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะในเกมนี้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษก็กล่าวว่าผมสนุกกับบทบาทใหม่ที่ได้รับในตำแหน่งกองหน้านะผมสามารถถอยลงต่ำและจ่ายบอลได้มันเป็นบทบาทใหม่สำหรับผมและผมสามารถพูดได้เลยนะว่าผมสนุกกับมันมากอันที่จริงแล้วมันเปลี่ยนไปทุกเกมบางครั้งผมก็ปักหลักยืนสูงกว่าปกติแต่สำหรับเกมนี้พวกเขาเล่นแบบประกบตัวต่อตัวดังนั้นผมจึงต้องถอยต่ำลงมาและผมก็คิดว่าเราใช้คนได้ดีเราอยู่ในฟอร์มที่ดีเราแค่ต้องการเดินหน้าต่อไปสำหรับเกมหน้าและรักษาระดับนั้นเอาไว้ให้ได้ในวันอื่นๆผมน่าจะยิงได้สามประตูไปแล้วแต่สิ่งสำคัญก็คือผลการแข่งขันและทีมต้องมาก่อนและผมก็มีแค่ความสุขกับสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ค่ะก็สุดยอดจริงๆนะคะสำหรับผลงานของเจ้าหนูฟิลโฟเดน เอาละค่ะ ต่อไปเราก็ไปประเด็นข่าวที่ว่าบอสเป๊ปของเราได้แซะกลับนักข่าวของสกายสปอร์ตค่ะ หลังจากที่โดนนักข่าวถามว่ายิงได้แบบนี้ไม่ต้องซื้อกองหน้าใช่หรือไม่ เราไปฟังคำตอบของบอสเป๊ปกันนะคะ เป๊ปได้บอกว่าสกายผมอยากจะบอกอะไรคุณสักอย่างนะ วันหนึ่งเราจะแพ้ และคุณก็จะถามผมว่าต้องการกองหน้าใช่ไหม ผมพนันกับคุณได้เลย ผมจะไม่ตอบคำถามแบบนี้หรอกค่ะ บอสเป๊ปของเราก็ได้พูดไปแบบนี้นะคะสำหรับฤดูกาลนี้ซิตี้ยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง ยี่สิบ ประตูจาก เก้า นัดนะคะ ขณะที่ในทุกรายการค่ะ ก็ซัดไปแล้วถึง สามสิบเจ็ด ประตู ไปกันที่ข่าวต่อไปนะคะ ก็ไขประเด็นความสงสัยสำหรับหลายๆคนค่ะ ที่ถามหาราฮีมสเตอร์ลิงว่าเขาหายไปไหน ไม่มีรายชื่อแม้กระทั่งในม้านั่งสำรองนะคะ ซึ่งทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ออกมายืนยันผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสรนะคะว่าราฮีมสเตอร์ลิงมีปัญหาด้านความฟิต จึงทำให้เขาไม่สามารถเดินทางบุกไปเยือนไบรตันพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้นะคะ ค่ะสำหรับสเตอร์ลิงมีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นมาตั้งแต่ช่วงซีซั่นที่แล้วจนหลุดออกจากทีมหลายต่อหลายครั้ง เช่นเดียวกับในซีซั่นนี้ก็ยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งของเขากลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงสม่ำเสมอมากนักนะคะ จากปัญหาดังกล่าวทำให้มีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางสเตอร์ลิงนะคะ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมที่จะเปิดรับความท้าทายใหม่ในการไปค้าแข้งต่างแดนนะคะ เพื่อโอกาสที่จะได้ลงสนามมากขึ้นค่ะสำหรับซีซั่นนี้สเตอร์ลิงออกสตาร์ตตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแค่สามเกมโดย สิบสอง เกมที่ลงเล่นเจ้าตัวก็อยู่ในสนามเพียงแค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นาที ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์นะคะ สำหรับเกมต่อไปของ Manchester City ทีมรักของเรานะคะ จะเตะกันในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที เป็นการแข่งขันในรายการคาราบาวคัพรอบ สิบหก ทีมค่ะ โดยจะบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเดวิดมอยนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดเป็นกำลังใจให้กับทีมรักของเรากันด้วยนะคะ เตะดึกหน่อยแต่ก็ห้ามพลาดค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ แอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆของทีมรักมาฝากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนานๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ